โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันเนาะว่าวันนี้มีกิจกรรมใหม่อะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง สำหรับอันนี้ก็เป็นการผจญภัยของ Last X ROV เนาะ ก็ ต่อสู้กันไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เก็บแต้มเนาะ ถ้าแค่ล็อกอินก็จะได้รับเขาเรียกว่าอะไรอะการ์ดเนาะ การ์ดออกกำลังกายตรงนี้ ก็เนี่ยล็อกอินรายวันก็จะได้รับการ์ด นี่ก็จะได้เป็นท่าต่างๆมา ว้าว ได้มาสักที squat เราห่างหายจาก squat ไปนานมาก โอเคแล้วกดฝึกฝนนะได้ 8,000 แล้วดูซิ 8,000 กับ 8,000 จะสู้ได้ปะหรือต้องมากกว่าเท่านั้น เย้ อ๋อคิดว่าจะไม่ได้ได้ด้วย โอเคแค่พลังถึง 8,000 ก็เล่นได้แล้วเนาะ ก็ฝึกฝนไปเรื่อยดูซิว่าจะถึงไหม ผมเริ่มร่วง โอเค ก็ขาดอีกเกือบ 2,000 2,000 นิดๆเนาะ ก็จะไปสู้ตัวต่อไปแล้วล่ะ ก็จะดูโปรไฟล์ โอเค เอาไว้มาใหม่ครั้งหน้าแล้วกัน อีกตั้งเท่าไหร่เนี่ย กว่าจะได้ 28,000 โห อีกนานเลยกว่าจะได้ skin โอ้โห โอเค หันไปกิจกรรมต่อไปดีกว่าครับ อันนี้ก็ wave เนาะ ใครมี skin ก็รีบไปซื้อนะ ตอนนี้เหลือซินิสเทียมั้ง ถ้าจะไม่ผิดเนาะ โอเค อันนี้ก็ความร่วมมือเนาะ รับผ้าปิดตา โอเค อันนี้ก็เราก็รีวิวไปแล้วนะสำหรับ skin ไม่ใช่ เรากิจกรรมนี้นะ Arena of Valor Asia Game Version Arena of Valor Asian Game ปี 2565 เปิดเพื่อรับฮีโร่เล่นฟรี 3 วัน 6-8 ตุลา นี่มันเดือนพฤศจิกาหรือเปล่า พร้อมส่งของรางวัล ผ่านทางกล่องจดหมาย เขาพูดถึงในอดีตใช่ไหม แต่อันนี้มันเดือนพฤศจิกาแล้วนี่ เอ๊ะ หรือเรางง <laughs> คงไม่มีหรอกมั้ง โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมอื่นเดี๋ยว โอ้ วงแหวนเวทวันพันแมน เข้าร่วมล็อกอิน 10 วัน 6-30 พยรับคัมภีร์วันพันแมน เล่นชนะ 1 เกมทุกวัน 6-30 พฤศจิกายนได้รับ 105 คัมภีร์วันพันแมน ของขวัญทุกวันเสาร์อาทิตย์ 6 โมงจน เอ้ย ไม่ใช่ วันที่ 6 จนถึง วันที่ 21 พฤศจิกาได้ 30 คัมภีร์ รับคัมภีร์วันพันแมนทั้งหมด 205 คัมภีร์ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ก็เหมือนเอาคัมภีร์มาแลกมั้ง การันตีไอเทม limited ทุก 20 ครั้งในการเล่น โอ้ เราไม่รู้ว่า วงแหวนวันพันแมนมันต้องใช้ไม่แน่ใจว่าใช้เป็นเหรียญหรือเป็นคูปองนะเดี๋ยวต้องเข้าไปดูหน้ากิจกรรมอีกทีแต่ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็เป็นเหมือนเรียกว่านะเครื่องตกแต่งหรือเครื่องประดับนะของแลสเนาะแล้วก็เป็นสติกเกอร์ ไม่แน่ใจเป็นสติกเกอร์อีโมจิอะไรพวกนี้เนาะแล้วเข้าไปดู อ๋อ ก็น่าสนใจนะเดี๋ยวค่อยมารีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูแล้วกันนะเดี๋ยวดูของรางวัลสิมีตาอัญเชิญรางวัลด้วย อ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตกแต่งกับ skin อะไรพวกนี้เนาะ ก็เดี๋ยวอนาคตไว้มารีวิวแล้วกันนะแต่ก็เล่นเกมก็ได้แล้วล่ะ พวกของตกแต่งอะไรพวกนี้ก็เหมือนเป็นแบบกิมมิคเล็กๆของเกมในช่วงนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็รับไปแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูในหน้ากิจกรรมกันแล้วกันนะ โอเคก็เข้ามาแล้วก็เป็นสรุปกิจกรรมเนาะ การผจญภัยของ Last อันนี้ต้องมี3 skin โอ้โห อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะแลกอะไรแลกเป็นท่าดีไหม กำลังคิดอยู่ขอคิดก่อนละกัน แล้วก็มีอันไหนอีกไหมเนี่ย นี่ก็ น่าจะมีแค่นี้โอเคอันนี้ก็ได้รับมาแล้วเนาะ ฮีโร่มาแล้วอันนี้ก็ของ เออร่า อันนี้เวฟก็ใกล้หมดแล้วนะระยะเวลาก็หมดวันสุดท้ายก็คือวันที่11เอ้ยวันที่7ก็คือวันอาทิตย์นะ อันนี้ก็อย่าลืมไปแลกของกันได้นะแลก skin มาก็ได้ไม่รู้จะแลกอะไร โอเค ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไปดูตรงอันตรงนี้รับหน่อย โอเคเดี๋ยวไปดูตรงร้านค้าทีละกันนะว่ามีอะไรหรือเปล่านะ อันนี้เราก็รีวิวไว้ในช่องเรานะใครสนใจก็ไปดูกันได้ เริ่มต้นเพียง9คูปอง <laughs> ก็ไม่รู้ออกยากออกง่ายลองไปออกกันลองไปสุ่มกันดูได้นะ แต่น่าจะออกยากอยู่แหละเราก็นะรู้สึกอย่างนั้น โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านค้าแล้วกันนะ ว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นของคลิกซี่เนาะ skin มันเท่นะเราว่าเรากำลังคิดอยู่เหมือนกันนี่ก็ยังชั่งใจอยู่ เห็นบางคนเสียไปเยอะเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวมันก็น่าจะมีคัมภีร์วันพันแมนกับกล่องนี้เนาะ ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อเลือกรับ1กล่อง 100% สุ่ม skin heroic หรือ กล่องขอพรขั้นที่1มีโอกาสได้รับตาอัญเชิญประทานพร2ลุ้นรับ skin สูงสุดระดับ ultimate 55% กล่อง 100% skin heroic 30% อีโมจิ 15% เนาะอันนี้ก็เป็นกล่องขอพรขั้นที่1เปิดเพื่อรับตาอัญเชิญ ประทานพร 2 ลุ้นรับ skin Ultimate Limited หรือ Epic กล่อง 100% skin Heroic อีโมจิถาวร ตาอัญเชิญ 55% กล่อง 100% Heroic 30% อีโมจิ 15% กล่อง 100% จะสุ่ม skin ที่คุณยังไม่มี หากมีแล้วจะได้รับเป็นคัมภีร์แทน อย่างนี้นี่เอง แล้วก็เนาะ แต่ไม่รู้อะเดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นในกิจกรรมดูไม่รู้ว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากนะ แต่คิดว่าน่าจะออกยากนะ ปกติแล้วกิจกรรมที่แบบมาราคาถูกแล้วก็แบบ เอา ultimate มาล่อแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะแบบ ค่อนข้างน่ากลัวในการเสียตังค์นะ เอาไปเป็นกล่อง 100% skin Heroic เปิดเพื่อรับ skin ถาวร1 skin ที่คุณยังไม่มีโหก็มีหลาย skin เลย แล้วก็ หากคุณยังไม่มีก็รับเป็น Heroic อันอื่นแทน โอเคก็เดี๋ยวจะมาลองรีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูกันนะ เดี๋ยวขอไปเติมเงินก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเคก็ไปเติมคูปองมาแล้ว เดี๋ยวมาสุ่มกิจกรรมนี้ทุกคนดูกันละกันนะ ว่าจะเป็นยังไง คิดว่าจะเกลือกันไหม โอเค เดี๋ยวมาดูเปิดประทานพรแล้วกัน เดี๋ยวกดยืนยันเลย เราเคยเห็นในคลิปในไหนไม่รู้จะไม่ได้ละ แล้วทีเนี้ยเขาไปเปิดในกล่องจดหมายในกล่องในคลัง แล้วเขาก็กดย้ำๆๆๆแล้วกด แล้วมันจะเหมือนไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงเปล่านะ เดี๋ยวลองดู ดูซิว่าจะได้ระดับไหน ฮะ นี่ก็เป็นกล่องขอพรขั้นที่1นะ ก็เหมือนเลือกรับระหว่างจะ heroic หรือจะกล่องขอพรขั้นที่1เฮ้ยระดับเราก็ต้องแบบลุ้นไปเรื่อยอยู่แล้ว เฮ้ยได้ขั้นที่2มาแล้ว มันจะออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ultimate อยู่ใกล้แค่เอื้อมเราแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาลองดูว่าได้อะไร โอเค เดี๋ยวกดย้ำๆๆๆไป อีกรอบนึง นี่จริงหรือเลือก epic ไปเลยก็น่าจะได้มั้งเนี่ย ถ้าว่า epic 49 คูปองมันก็โอเคปะ เดี๋ยวเราลองกดดูแล้วกันว่ายังไงดี ลองกดขอพรขั้นที่2ต่อเลย เฮ้ย มาเร็ว มาดูซิว่าจะได้อะไร ลุ้นน่ะ โอ้ ได้ epic ก็โอเคมั้ง แล้วตอนนี้ก็คือเลือกไม่ได้แล้วปะ ก็ได้ตัวนี้นะ วีล่า ก็โอเคแหละ วีล่า ไหนเราไปซื้อต่อ มันได้สูงสุด5กล่องมั้งกิจกรรมเนี้ย เดี๋ยวเราไปซื้อต่อ ซื้อสัก กี่กล่องดี 2กล่องแล้วนะ ดูซิเป็นยังไง เฮ้ย เสียแก้ว โอเค ลองกดย้ำๆตรงนี้ได้ไหม แล้วลองกดเปิดดู ไหนดูซิจะให้ผลที่ใกล้เคียงกันไหม เฮ้ย เฮ้ยหรือเปิดในคลังมันดีกว่ามาเปิดอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวนะมันจะมีอีกกล่องหนึ่งนี่ในคลังใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดฮึบ นี่ไงกล่องประทานพรของเรา กดเลย นี่เน่จะได้อะไรจะได้อะไร ได้อะไรได้ยัง เฮ้ยประทานพรในขั้นแล้ว มาดูต่อมาดูต่อ อุ้ยอยากได้ ultimate จะได้ไหม ได้ ultimate ไหม เฮ้ยได้ epic อีกแล้ว ถือว่าโอเคไหม3กล่องได้ epic มา2ตัวทุกคนคิดว่าไง ได้ทาร่าด้วย โอเคเดี๋ยวน่าจะเหลืออีก2กล่องแล้วเดี๋ยวไปซื้ออีก2กล่องแล้วมาสุ่มกันเลยดูซิว่าจะโอเคไหมอันนี้เอาอะไรดีอ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยฮะพวกนี้ อันนี้แล้วกันอ่ะ โอเคซิลิก้าซิลิก้า โอเคเดี๋ยวไปดูต่อไปละกัน โอเคเนี่ยพอเห็น skin บ่อยๆก็อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> กำลังคิดอยู่จะสู้เงินจะสู้ <laughs> จะอยู่ได้ไหมเดือนนี้ถ้าซื้อ skin นี้ไป เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน มาลองประทานพร เอาไปเปิดในคลังต่อแล้วกันรู้สึกเปิดในคลังแล้วน่าจะดวงดีที่สุดละไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ <laughs> ทุกคนคิดว่าไงกับวิธีนี้บ้างเราก็ไม่รู้นะไปกล่องขอพรต่อไป ลองดู เฮ้ย ได้อะไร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  <laughs> ได้อีโมจิอ่ะ โอ้ยเศร้า ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ววะ อันนี้ก็ได้ โอ้ยเศร้าอ่ะโอ้ยกล่องสุดท้ายละมา กดย้ำย้ำย้ำ โอเค กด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 ต้องได้ต้องได้ skin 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 โอ้ได้ประทานพรขั้นที่2น่าเลือกเนาะ โอ้นี่เราเลือกได้ epic ก็จะโชคดีมากเลยนะเนี่ยไหนลองดูซิจะได้ไหมได้ ultimate ไหม ย้ำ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  เฮ้ยลุ้นเฮ้ยประทานพรขั้นที่3เฮ้ยประทานพรขั้นที่3เดี๋ยวเราจะได้ ultimate เฮ้ยได้เอาได้เอาได้ปะ ย้ำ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  หุยเขาพอขั้นสูงสุดแล้วนะเนี่ย อุ้ยจะได้ไหมจะได้ไหม เดี๋ยวดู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 เฮ้ย มีลุ้นอะไรลุ้น ฮะ โห downgrade กันอย่างนี้เลย เหมือนโดนตบหน้าเลยอ่ะ โอ้ ไม่โอเคเลย โอ้ย อะไรเนี่ย แถมได้เพชรอีก โอ้โคตรเกลือ โอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ เออ อะไรก็ได้ช่างเถอะ โอ้ย เสียดายอะแต่ก็ได้ epic มา2 skin นะ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะครับ